ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
ลัคนาราศีต่อไปถัดจากลัคนาราศีกุมนะ เอาละ มาถึงชาวลัคนาราศีพฤษภ พฤษภนะใครพฤษภบ้างทักทายกันหน่อยนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภ ตอนนี้เหลืออีกสามลัคนาเองอะอ้าวลัคนาพฤษภนี่ผมพยากรณ์ไปแล้วเก้าลัคนาราศีแล้วนะครับมาถึงพฤษภแล้ว ใครลัคนาราศีพฤษภนะครับ ทักทายกันด้วยนะครับลัคนาราศีของคุณมาแล้วนั่นก็คือพฤษภนะครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดเอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ้าวเพิ่งแปดเหรอ เก้าสิบอ๋อเพิ่งแปดนะอ้าวพฤษภมาแล้วพฤษภนะ ลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน นะครับพฤษภมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน แล้วก็พฤษภอีกเช่นกันนะครับณปัจจุบันนี้ ทั้งราหูทั้งเกตทับลัคนาของคุณอยู่ นะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณ ไปได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรอยู่กับดาวพุธอยู่กับดาวอังคาร นะครับต้องบอกกันแบบนี้ว่าชาวลัคนาราศีพฤษภ ก็ระมัดระวังสุขภาพร่างกายนิดหนึ่ง นะครับเพราะว่าดาวของคุณและก็ดาวอีกสองดวงไปอยู่ในเรือนมรณะก็ระวังสุขภาพร่างกายนิดหนึ่งนะครับ แต่อย่างไรก็ดีสิ่งที่เด่นชัดมากสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้น ถ้าไม่นับเรื่องสุขภาพนะชะตาชีวิตโดยรวมๆของคุณจะทยอยเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น แน่แน่นอนที่สุดหนึ่งก็นั้นก็คือในเรื่องของการเงิน การเงินชาวพฤษภจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น นะครับนะพฤษภระวังสุขภาพนะบอกไว้ก่อนตั้งแต่ปลายปีหกสี่นั่นแหละเข้าต้นปีหกห้าพฤษภระวังสุขภาพเพราะดาวมันเดินอย่างนี้แหละ แต่การเงินการทองมีโอกาสจะขยับเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ การเงินจะแฮปปี้ขึ้น นะหรือจะมีโอกาสมีลู่ทางที่จะมีอะไรพิเศษพิเศษในเรื่องของการเงินเข้ามา นะครับแต่พฤษภเนี่ยดาวมันเดินมรณะสามดวงเนี่ยมันจะจิตตกนิดๆอ่ะนะฉะนั้นพยายามอย่าไปอะไรกับมันมากนะครับ แต่อย่างไรก็ดี ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นช่วงต้นต้นปีนะหนึ่งถึงสิบมกราระมัดระวังสุขภาพ แต่หลังจากนั้นไปแล้วดาวขยับดีดีดีขึ้นตามลำดับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการทองก็แฮปปี้ขึ้น นะนะครับมีโอกาสที่จะมีลาภผลพิเศษเสี่ยงโชคไว้บ้าง เข้าใจไหมพฤษภอ่ะ พยายามเสี่ยงโชคไว้บ้างนะครับ นะแล้วก็ชาวลัคนาราศีพฤษภ เช่นกันนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยมันไปอยู่ในตำแหน่งที่เป็นประแล้วก็ไปอยู่ในเรือนมรณะ ได้มาเยอะยังไงก็ตามมันก็มีอันต้องใช้ไปตลอดแหละเพราะรายจ่ายมันรออยู่แต่ดาวการเงินภาพรวมๆก็ยังถือว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมาก็แล้วกัน นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นอ้าวตั้งใจฟังให้ดีนะครับดาวเจ้าเรือนของคุณคือดาวศุกร์ไปสัมพันธ์อยู่กับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนความรักคู่ครองดาวศุกร์กับอังคารเป็นคู่มิตรนะครับไปอยู่ในเรือนมรณะนะชาวพฤษภที่ยังโสดอยู่มีโอกาสจะเจอกับความรักแบบไม่น่าเชื่อเลย นะครับมีโอกาสที่ความรักจะเข้ามาแบบไม่น่าเชื่อเลยเพราะว่าดาวมันไปสัมพันธ์กันอยู่กับดาวคู่มิตรมีโอกาสจะได้เจอเจอกับคนที่ดีคนที่ถูกใจแต่ความสัมพันธ์นั้นจะไม่ค่อยเปิดเผยนะครับเพราะดาวไปอยู่ในเรือนมรณะนะเปิดเผยแล้วไม่ว่าคุณ หรือว่าคนที่คุณเกี่ยวข้องอยู่อาจจะไม่รุ่งหรืออาจจะทั้งคู่ก็ได้ก็พยายามถ้ามีเข้ามาแล้วก็ขอให้คบกันไปแบบเงียบๆผมว่าน่าจะดีที่สุด เหตุผลเพราะว่าทั้งดาวเจ้าตัวของคุณและดาวเจ้าเรือนความรักของคุณไปอยู่ในเรือนมรณะซึ่งมันก็หมายถึงความไม่เปิดเผยนั่นเอง นะครับแต่ก็ไปอยู่ในเรือนที่ศุกร์อยู่กับอังคารศุกร์อยู่กับพุธ นะชาวพฤษภคบหาใครนะครับในช่วงเดือนมกราคมมีโอกาสจะใกล้ชิดหรือได้เสียกันโดยง่ายนะไปดูให้ดีเถอะเพราะว่าศุกร์กับอังคารนี่เขาบอกมาเป็นตำนานเลยศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาศุกร์ไปอยู่กับดาวพุธเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่จิตใจเราก็มีความปรารถนาในเรื่องของความรักอยู่ไม่น้อยเหมือนกันตามโครงสร้างของดาวทั้งหมดตรงนี้นะครับอืม ส่วน คนที่มีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วนะต้องระวังสุขภาพของแฟนของคู่ของคุณด้วย เผลอๆแม่งไอ้คนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยทั้งตัวเองทั้งคู่เนี่ยอาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีไม่ค่อยสบายด้วยกันทั้งคู่แหละ นะก็ขอให้โชคดีนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่าน ถัดจากลัคนาราศีพฤษภนะครับก็มาถึงลัคนาราศีต่อไป แต่นตะแดง
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล